เพื่อจะได้อวยหินมาแล้ว
ให้ให้เจ้าขึ้นรอบก่อน ให้เจ้าขึ้นรอบก่อน
มาเลย
ขาวมาเล่นมาเล่น
ครูบาก่อน แม่ขาวแม่ขาวเมื่อทุกคนบริวารใด
จุ่ม
ทุกคนร้านเลือดหลายกว่าสาว
เออฮอตประตูลิฟต์นี่เสร็จนะ
เรียบร้อยพากันออกมีแต่พวกที่ลงกันรอถ่าอยู่ข้างหลัง
อืมเขาอยู่ทางหลัง มีแต่พวกสิเข้าห้องเนี่ยไปทางหน้า
ไผ่ได้เข้าใน น้องไผ่ได้ไปน้ำเพิ่นจะคนขอ
สาวสาวคน
ค่อยไปส่ง
อยู่ในไอซุป
วันสันฟ้าเออไปสบาย
เพื่อให้ความแน่นอนเนาะ ผู้ที่จะลงไปเอ่อแห่ไปฮอดเตาเผาหั่นน่ะ ลูกของแม่เฒ่าค่องทั้งหมด หลานทั้งหมดก็หมายถึงจัวทั้งหมด ตื้มใส่อันน่ะอ้ายเอ้ยน้องของอันน่ะแม่เฒ่าค่องทั้งหมด คือลุงไม้เบาล้วนเบา สาว เลื่อนสาวแสง เออ ตื้มใส่พ่อดองทั้งสอง
เอาไผ่เอาไผ่
แล้วพูดจะแห่ไปหันละฮอดประตูลิฟต์หันละท่าอยู่หันเพื่อจะเอา อ่าศพไปก่อนแล้วเขาจะค่อยลงลิฟต์ไปตามหลัง เพราะมันบ่มีทางลงในจังหวัด
ไปลูกหลานผู้ชายผู้หญิงอยากจับข้างๆนี่ก็มา
ใครอยากจับทั้งใดก็มาวันนี้ทั้งหลังต่อจากไม่ข่าวต่อต่อจากจัวหากแต่ว่าแต่เฮาคือฮัดนี่มาทางหลังทีละ
คนลงไปหมด
อ่าลุงไปเวททางหลังเนี่ยทางหลัง
Ouais, faut que il est dessus, puis il ramasse.
อันจูดเลยบ่ บ่เอาเออเอาออกก็ได้ตั้งจูด อนุวัฒน์บ่
เออแปลว่าทำความสะอาดให้เพิ่นแน่
สะอาดลูกเก็บเก็บ ไอ้จัวเก็บเป็นลูกเงินเองเลยนี่
ไปเลยไปเลยไปเลย
จัวก่อน เก็บเก็บเก็บ
ไปให้
ไป
บ่เก็บมาใส่ถุงก็ได้บ่มีเวลาบ่มีมือก็จับแน่เออ
ได้ได้ฝรั่งให้
ซ่อง
เอาใส่กระเป๋า
มันตกเงินแล้วซ่องให้เอาได้เลย
โยนนักนี่แน่
ฝรั่งให้เลย
เออเคยลง
มากินนี่เขา
เออ La table, as-tu un cellulaire?
เขาได้เงินใบเลยได้ถุง
ก็จะเป็นเส้นเหมือน
เขาได้ใบหนึ่งเห็นปะ
มาละเอาเปล่า
อันนี้มันเก็บง่ายนะใบเดียว
เจ้าได้เสียบไฟได้จังไดจังว่า
เปิดเรื่องบ่ได้ เบิดเลยถ่าย
แล้วเจ้าได้เสียบไฟต่อเลย
เสียบเสียอยู่ไปถ่ายอยู่ใน
คือคือเสียบมาไว้มันมีมันอยู่เสียบเสียบก็ได้ก็ได้ถ่ายบ่มีก็เลี้ยวไป
มีอยู่ในหอ
เสียบไปไว้บนเพื่อผู้คนเลยมันหยดอยู่ เพื่อได้สามสี่นาทีก็เอา
มันบึดเดียวได้เปิดเนี่ยมันมืดเลย
เสียบไว้บนยังหล่นอยู่ดอกประมาณซาวไปครับ
อยู่ในอยู่บอนว่างนี่เขาก็เอาแล้วค่ะ
อยากมันกินอาย คอฟฟี่บ่น้ำอ๋อก็ได้สิกินห้องน้ำ
ท่านไปห้องน้ำไปกินน้ำ
เพื่อรอท่าขึ้นลิฟต์ขอเป็นทางน้อยหนึ่งพอเขาจะพวกกันใช้ใช้ทางจะเอาเครื่องออก เข้ามาห้องเก่านี่ก็ได้ห้องกัน
ยัง